โอ้โห ดูฮะ ดอกเข็มครับ สวยงามมากๆเลยฮะ เนี่ย ยามค่ำคืนฮะ ดูฮะ สวยกันสุดๆฮะ มองมันเหมือนกับสุดลูกหูลูกตา ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชม ดอกไม้สวยๆยามค่ำคืนกัน ก็เป็นดอกเข็มฮะที่เขา จัดแต่งเป็นรูปทรงต่างๆนะแล้วก็ มีการ ตัดใบทิ้ง นะแล้วก็จะมีดอกสวยๆโผล่ขึ้นมา เนี่ย ก็จะเห็นสีเขียวสลับกับ สีส้มนะเนี่ย อันนี้เป็นดอกสีส้มฮะ สวยงามกันสุดๆเลยอยู่ริมคลองฮะ เรามาดูยามค่ำคืนกันบ้าง ฉากหลังที่เป็นมืดๆนะสีดำ สวยงามฮะ นี่ เราก็มาดูกันทั้งกลางวันกลางคืนนะ ดูความสวยงามของธรรมชาติ เก็บเกี่ยวเอา ความสุขนะ จากธรรมชาตินี่แหละ ดู สวยงามจริงฮะนะ เนี่ยดอกเข็มก็ถือว่าเป็นไม้มงคลฮะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือมัน เปรียบเทียบกับเข็มนะเข็มมันหมายถึงว่าความฉลาดหลักแหลม ส่วนใหญ่เราจะได้เห็น ปลูกในเอแบบสถานศึกษานะโรงเรียนต่างๆนะ เวลาเราไหว้ครูนะเราก็จะเห็นว่า นักเรียนนะพากันไปเอาดอกเข็มมาไหว้ครู นี่แหละเป็นไม้มงคลอย่างดีเลย นะวันนี้น้าเล็กก็พามาชมกัน สวยๆฮะนี่ ดูในมุมต่างๆนะ ดูมุมไหนก็สวยฮะนะ อันนี้ดูมุมบน ใช้แสงไฟนะสาดส่องลงไป สะท้อนเงาสีของ แสงไฟ ปะทะกับสีเขียวปะทะกับสี ส้มนะ สวยงามฮะ น้าเล็กก็มาแบ่งปันความสุขให้คนที่ ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบธรรมชาติแบบนี้ หวังว่าจะมีความสุขกันนะ ก็ขอให้นอนหลับฝันดี จากน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาชาแนล สวัสดีครับ